เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาภาษาไทย บทที่ 4 กลัวทำไม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงภาษาไทยวันนี้นะคะ พวกเราเรียนถึงบทที่ 4 กันแล้วนะคะ บทที่ 4 ก็มีชื่อว่ากลัวทำไม เดี๋ยวในชั่วโมงภาษาไทยวันนี้ ครูฝนจะฝึกให้พวกเรานะคะอ่านรู้จักคำนำเรื่องกันไปก่อน และเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปเราถึงจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ทาง ฟืน ยุง พัด กลัว เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง ต่อมานะคะ ทุเรียน หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ล้อมวง พนมมือ เพชร ในหน้าสุดท้ายคำจะเยอะหน่อยนะคะนักเรียน ชื่อ กลาง ร้าย ลืม มืด มุม จุด สุด โน้น ค่อย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตา แมลง คำนี้อ่านว่าแมลงนะคะนักเรียน เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม อธิษฐาน คำนี้ก็เป็นคำยากอีกหนึ่งคำค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องบทที่ 4 กลัวทำไมนะคะ